แบบ
งานครับ
ทุกอย่างละเอียด
สวัสดีครับ
พื้นที่
ครับ
วันนี้มาส่งครับมาส่งฝักคูนครับพี่น้องครับผม
แล้วสิบังไว้ไหมจะไปได้เว้ย
มาส่งหอดโรงงานครับ
ไก่ในไข่
โรงงานคัดแยก
รถปิกอัพเนาะมันเป็นรถ10 ล้อเว้ย
ค่ะ พี่ไกด์ออก300ตัน
นี่ครับผม มองรับซื้อครับพี่น้องครับผมพี่ครับเต็มที่เลยครับ
เดี๋ยวเมื่อผมสี แบกงานเขามาดอก
โอ
ถอย้เขามาไกลๆก็ได้จ้ะมันจังสิบ่ไกล
ครับ
มาไปต่อยรถเฮาเข้ามาเด้อ
ต้องไปถอยรถไฟไหม
มื้อนี้คือพร้อมส่งเลยเด้อครับมันบ่นี่
อันนี้พร้อมส่งเลยค่ะ
อ๋อ
พร้อมส่ง
พร้อมส่งเลย
ลงเรือเลยเนาะ
ค่ะ
อ๋อ สอบหนึ่งจักโลครับนี่
เอามาเด้อ41โลค่ะ
สอบหนึ่ง41 โลป้า
ตามมาเด้อ
แบกขึ้นอยู่นี่วะน่ะ
ฮะ
แบกขึ้นอยู่ติ
บ่ขึ้นแล้ว
ไปตัวสายรถเข้ามาก่อนเดี๋ยว
เดี๋ยวเบิ่งของห้องกัน
นะ
สิงามซ้ำเพิ่นบ่ฮู้ว่าเว้าแล้วก็ได้
แม่นอยู่กับตามนั่นไปแล้วนะวะ
คือสิว่าเห็นดอกคือ
โอ้มันเกิด
เพิ่นไหน
แถวบ้านหมู่ผมอยู่นี่ก็ญาติกันแถวซาอยู่
ว่าค่ะ
สภาพผมผ่านมาแถวนี้เห็นเขาเจ้าเก็บอยู่
ค่ะแม่ มันถูกปักกระข้างหมู่บ้านนี่เด้
อ๋อครับผม
จ้ะ ฝากเอามาส่งเด้อ
พอดีเขา ไปนี่เขากับเฝ้าไปหาเลยมานี่
ตายเลยบ่อย
นะครับเขา มาหอด มองรับซื้อฝักคูนพี่น้องครับผมนี่ครับ เห็นน้ำบันเฮานี่หน่อยเนี่ยกับมาหอดพี่ครับกองเอเล่นี่เต็มที่เลยครับผม พร้อมที่จะแพ็คส่งครับลงเรือนะครับผม เดินทางมาหนามาวันนี้มารถ2 คันพี่น้องครับผม ประมาณตันกลัวๆ <laughs> ได้เอาบูว่าได้อัดดีวันไหน ครับทีมงานครับ หาฝักคูนขายครับเพื่อเพิ่มรายได้ ช่วงโควิดครับผม ขายของก็ยากพี่น้อง ขายของก็ยากหาฝักคูนมาขายครับผมแล้วนี่เพิ่นรับตลอดครับผม
เพิ่นยังบอกเพิ่นพี่รถไฟ
รับตลอดรับประจำ
เฮาสินำดากเพิ่นทันบ่ล่ะพี่รถเพิ่นเบาบ่
อันนี้สิ้นเดือนนี้วะครับผม แต่นอกนั้นก็แล้วแต่คุณภาพวะ
ตั้งแต่มันจะออกหลายหน้านะคะ
อ๋อ
ขายจะลง
รับปิดช่วงไหนครับนี่รับปิดการขายปิดการรับช่วงไหน
ออเดอร์
ไปต่อยาวเลยพุ่นล่ะ
ประมาณสิ้นเดือนเมษา
อ๋อ เพิ่นออเดอร์มาแต่ละเทียจักตันครับ
ออเดอร์มา300ตัน
ยาวเลยยาวเลย
ออเดอร์มา 300 ตัน นะครับ
ยาวเลยยาวเลย
ฝากมาส่งด้วยจ้ะ
ครับผม <laughs> นี่ครับ พี่น้องครับเฝ้าหาไว้ครับผมเดี๋ยวผมจะไปเอามาส่งขึ้น <laughs> ครับผมนี่ครับโจเฟอร์เฮา มารถ2 คันวันนี้ครับผมเต็มที่ครับเต็มที่มาหอดมองเลยก็โล่งอกพี่น้องครับโอ้ยคำทางมารถ โทรศัพท์ก็ขึ้นบ่ค่อยมี
ไกลบ่จ้ะ
ไปเลย
ประมาณ60 โลครับไปนี่
ยังหาเนี่ยครับเคยไป
บ่เคยไปจ้ะหนูเป็นคนอุบล
พ่อ
อ๋อ
หนูคนอุบลหนูมาไอ้ ซื้อให้เพิ่นอยู่นี่
อ๋อมารับซื้อให้เพิ่นอยู่นี่
จ้า พี่การนี่ก็ซื้อ
ก็คือเห็ดเป็นสาขาออกมามันมาอยู่ประตังอยู่นี่แมันบ่ครับ
ตัวนี้คือสาขาใหญ่
อ๋อ
โอเค
จ้ะ
อ้าวเขาแกเข้า
เพิ่นรับซื้อประมาณเดือนใดครับผมเริ่มเปิดซื้อ
ตลอดบ่
เริ่มซื้อประมาณนี่ละช่วงเดือนนี่ละช่วงปลายเดือนฮอดถึงเมษาสิ้นเดือนเมษา
ถึ ง สิ้นเมษา
สิ้นเดือนเมษา
หนาวต้องทำเวลาแล้วล่ะ
สิ้นเดือนเมษา
เขาต้องทำเวลาแล้วล่ะ
ถึงสิ้นเดือนเมษา
ไปทำเวลาเฮาทำเวลา
อืม
เพราะว่า
ช่วงนี้เฮาทำเวลาหากอบกวยช่วงเดี๋ยวมันสินั่นก่อนเพิ่นสิรับเซารับปิดกันครับอันนี้ก็ดีใจแล้วครับมื้อจักหม่องแนวบัดนี้เฮามาเส้นนี้แล้วนะบัดนี้
จ้ะแม่น
เพิ่น เอาไปส่งป๊าด
อ๋อ ต้องแพ็คเรียบร้อยต้องเอาไปส่ง
อันนี้
แม่นครับ
อีกหาคนงานพาหยังกินเบิร์ดได้
อันนี้คนกินมารับฮอดหม่องเลยบ่ครับบ่ มาเบิ่งนี่เลยเนาะ
จ้า แม่น
เพิ่นเอาไปเฮ็ดหยังเนาะ
เอา
เฮ็ดจักบ่ครับนี่
สั่งจังไหนครับนี่ใช้กระสั่ง หมู่ผมบ่ได้เอามาหมู่ผมก็มีอยู่ที่จริง
นี่ครับผมมาเบิ่งพี่น้องครับมาเบิ่งหม่องรับซื้อพี่น้องโอ้สุดยอดเลยครับผม
เอาสั่งปีมา
ฟังผิดประเทศเนาะ
ครับ
สั่งแล้วก็เทเลยครับ
นะ
นี่ครับ นี่ครับอันนี้พร้อมส่งครับผมนี่สอบนี่ประมาณ 40โลสุดยอดเลย
ผมส่งครับ
คุณงานคุณ
เก็บไว้ด้วยครับเด้อเก็บไว้ของผมนี่ของจริงครับ รับจริงส่งจริงรับถึงบ้านครับ
รับจริงส่งจริงครับ
เช็คอินไปเลยจ้ะ
ครับผม
ครับ
ตักวุฒโหลด
ครับ
<laughs>
พอวันทำงาน
โอ้ทำไมบ่ต้องทำบ่ต้องทำเอาไปทำแม่น
ก่อนทำงานก่อน โอ้แย่อยู่
หารคือเอาหารคือเอา
บอยทำ มา
เป็นประเทศก่อนคือเอาตัว นี่ครับพี่น้องครับหารายได้พิเศษครับผมนี่ หารายได้พิเศษครับ
สาม
จากเวลาว่างครับผมรับซื้อว่านครับช่วงนี้ครับ ครับ
ไม่ขอบคุณมาก
ถ้าแห้งดีครับเนื้อดำได้ราคาดีครับบ่หัก หักได้แต่ว่า ไม่ต่ำกว่า25 เซน รับซื้อครับนี่ทีมงานของเราครับมา
ฟังเสียงสายพานนะครับอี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 
ทีมงานเข้มแข็งครับเจ้าบ่อนอันออกเลยเจ้านะ
เอา
ว่าไม่สาวออกเลยดิ มาครับมา
ใส่หน่อยใส่หน่อย
โอ้สุดยอดเลยครับ
แหงบ่
ยิงยิงยิง ได้ไปหน่อยนึง
หากยาก
หางาน
มันก็ดับไป
โอเคค่ะง่ายอยู่
อ๋อฝากกันเห็นไหมสุดยอดเลย ผมเห็นเขาเจ้าทุบๆแล้วเอาซ่อนขวดออกเอาแต่เนื้อ
อืม
ว้าจนกว่าสิได้
มันก็สิได้
งานครับ มาขายวันนี้แบบดีกว่า <coughs> ไปยักต้นครับ3 สอบนี่
อันต้น สามต้น
<coughs> ที่บ้านของผมเหมือนต้นดกอีหลีนี่ต้นหนึ่งนี่3 สอบ4 สอบเลย
นี่ทางนู้นมีปัญหาบาท
บ่มีครับ
เดี๋ยว
นี่ครับมาเรื่อยๆครับผม รับซื้อฝักคูนครับผมรับซื้อไม่อั้นครับช่วงนี้ครับถึงสิ้นเดือนเมษาครับผม นะครับ ถึงฮอดเดือนเมษาเนี่ยครับสิ้นเดือนเมษานี่ปิดการรับซื้อครับผมแต่ตอนนี้ก็มาเรื่อยๆครับผมทีมงานเข้มแข็งนะครับเนาะ ครับเป็นไงครับวันนี้มีความพอใจยังไงครับเฮามาฮอดหม่องฮอดซ่องแล้วเป็นไง
ตามนั่นแหละครับ
ตามนั้นครับตามนั้น
ที่ว่าแรงบ่แข็งบันไดว่าซั่นว่า
ตามนั่นแหละครับ
ให้แข็งดูหลายมันสิ ข้าวหางก็ออกมานำมา ครับ ก็ หาหลายมือคือกันแหละครับจนสิได้นี่ แล้วแต่มัน
หำหน่อยคือกัน
โอ้โห ตายบ่ล่ะ
อันนี้เข้ามากับ ตันก็กลัวพี่น้องครับผมบ่หลายครับผมตันก็กลัว ก็สิได้มาจับนี่เนาะครับคันได้ส่ำนั้นเนาะก็ใครแน่อยู่ตัวว่าบ่
ครับ
ครับ ครับ สำหรับพี่น้องครับผม ผู้ใดว่างงานบ่มีงานเฮ็ดตกงานช่วงนี้ครับผมหารายได้พิเศษครับผมดีกว่าปล่อยให้ถิ่ม เป็นขยะเป็นฟืนเป็น ไม้แห้งธรรมดา
ต้นนี้ดิหัวหน้า มันว่าดิ ต้นไหม
เดี๋ยวเราจะไปหาทางบ้านครับรับซื้อพี่น้องทางบ้านครับผมให้
ต้น
มีให้
ว่าเดี๋ยวดิ
พี่น้องมีรายได้
ต้นอินโนวา เร็วๆเด้อต้นเด้อ เดี๋ยวมันก็สิปิดการขายแล้วเดี๋ยวสิปิดการรับซื้อก่อน เก็บเร็วๆเลย
เดี๋ยวเร็วครับผม ครับ พยายามให้อย่าให้มีฝักเขียวนะครับเด้อ
นี่มีฝักเขียวนะครับเด้อ
ฝักเขียวก็
มีก็ได้ครับแยกไว้
มีได้แต่ว่า
แยกไว้แยกไว้
สิได้ราคาหน่อยครับคล้ายๆหาความชื้นความหยังของเขาแหละครับผมคันเขามีความชื้นหลายจังซี่ครับ จังซี่คันเอามาก็หนักรถเฮาซื่อครับผมมาก็ได้ราคาบ่ปานใดนะครับสู่เฮาเอาแห้งเอาคุณภาพมาเลยครับ ครับ นี่ครับทีมงานเข้มแข็งครับผมเอาไปเลยครับไปเรื่อยๆ ผมบ่สิซอยเลยครับนี่
ไหว
<laughs> เอา <coughs> นี่ครับ มี ออกไปเรื่อยๆป่ะครับนี่ได้ อ๋อส่งออกเรื่อยๆครับ กับทีมงานคุณภาพครับ <coughs> อันนี้นั่งคัดเองบ่ครับหรือว่าจ้าง จ้างเป็นกิโลหรือเป็นรายวันครับ
จ้างเป็นกิโล เป็นกระสอบละ
อ๋อกระสอบละอ๋อ กระสอบจักบาทครับขันจ้าง
กระสอบละ38 บาท ใส่
ใส่21กิโลครับอันนี้ครับกระสอบ41
ปิดปิด ของนี่
โอ้รับจ้างแพ็คพี่น้องครับผู้ใดรับจ้างคัดรับจ้างแพ็คนี่กิโลละ38 39บาทครับผมครับทีมงานเข้มแข็งครับสู้ๆครับ เอาครับ เดี๋ยวซอยพี่น้องเอาของลงรถกันเดี๋ยวสิถืกจ่มถืกจ้าอีก
เรื่องมาที่เป็นเขากับไม่
ครับ ลงเสร็จแล้วครับผม
ยูคา
นี่ครับ ที่เฮามาครับผม กองเอเล่เลยครับผม
ไม่ ที่เฮาเอาเลาะนี่ไง ไฟแดงนี่ไง
ทีมงานคุณภาพ
เอ็ดนี่ไง ก็เอาไป
อ๋อ บ่ทันได้เอาอยู่ครับผม
ครับ บ่ทัน นี่ผมก็เดี๋ยวเอาขนมา มันเต็มรถ เอาเลย
ผมมาลองเบิ่งกันว่ามันสิได้จังใด เป็นจังใด เห็นได้ก็ลองนั่น มันนี่โอเคเลย จักหม่องแล้วบัด
ลองได้ก็ได้เงินแหละเนาะ
ครับผม
ภายในสิ้นเดือนแล้วจ้ะ เดือนหน้าก็บ่ได้
อ๋อ ภายในสิ้นเดือนนี่ว่าติ
แม่น ภายในสิ้นเดือนนะจ๊ะ
อ๋อ
เอา
ก็ได้นะคะ
อันนี้ให้เคลียร์จังไดก่อนครับนี่
ยกไปไว้หมดเลย
ได้เลย ได้เลย
ไป ยกหน้ายกไปเพิ่นเด้อ นี่ครับ โกดังครับ โกดังรับซื้อครับ รับซื้อฝักคูนครับ ครับ ผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลก็มาครับผม ครับ นี่ครับ ทีมงานส่งฝักคูนเราครับ
ครับ
โอ้ย หนักอยู่เด้ สอบหนึ่งหนักอยู่เด้ สอบหนึ่ง 40 กว่าโลพุ่น สอบหนึ่ง 40 กว่าโล
เอาไหนของนี่ล่ะ
เฮ้ย เอาหมดเลยครับผมนี่ ผมนี่ครับ เอามาขายได้ครับผม ถึงสิ้นเดือนเมษา ฮอดสิ้นเดือนเมษาครับผม ครับ ปีนี้บ่ได้เล่นน้ำ คันบ่ได้เล่นน้ำ บ่เล่นสงกรานต์ หาเก็บกินคูนขายอย่างเดียวพี่น้องครับผม
เอาฝักสวยฝักงามค่ะ ฝักแม่ไม่เอานะคะ
โอ้ เอาฝักไปไหนครับ แน่ครับ
ฝักงามค่ะ ฝักแม่ไม่เอาค่ะ ฝักดำๆ ค่ะ ฝักเขียวไม่เอาค่ะ
ฝักใหญ่ๆ ฝักใหญ่กว่านี้ ฝักใหญ่กว่านี้มือขึ้นไปครับผม แล้วก็
เอาดำ เอาดำ ฝักดำๆ เหลืองๆ ไม่เอา
ฝักดำๆ ครับ ต้องสุกคาต้นครับ แน่นอนชัวร์ครับ สุกคาต้นสั่นหล่นลงมานี่ หักมึงฝัก
อันมาใส่สอบตากแห้งก็รักษามือจะมาขายจ้า
นี่ครับ โอ้ย เนื้อดำๆ นี่เลยครับผม คันหักได้บ่ครับ หัก
ได้ค่ะ ขอให้ไม่แมงไม่เป็นไรค่ะ โอ้ ไม่เป็นไร
หักครึ่งครับ บ่เป็นหยังครับ แต่ว่าบ่ต่ำกว่า 5 ก็ 25 เซนครับผม สั่นกอรอเคแลครับ เอามายากครับผม นี่ครับ รับซื้อครับ เรารับซื้อแล้วก็เราก็รับส่งครับผม นี่ครับ สำหรับพี่น้องมีไว้ก็เอาไว้ครับ เดี๋ยวพวกผมติดตามเก็บมาให้หมดครับพี่น้อง นี่ครับ ทีมงานคุณภาพครับ นี่ครับ ขายเรียบร้อยครับผม ครับ พ้อกันโอกาสหน้าพี่น้องครับผม นี่ครับ ไป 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 ไป
ขี่บ่ขี่อยู่นี่ล่ะ มันก็สิแซ่บนัวๆ หม่องได้ขึ้นนี่ล่ะ
ขออนุญาตกลับด้วยครับ
จ้า
ครับผม ครับผม
มาใหม่นะคะ
ครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่ครับผม เฮาหามาอีกครับผม นี่ครับ เก็บหมากคูนสร้างรายได้ครับผม นี่ครับ จะได้ก็ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม ซับสไครบ์ครับ ติดตามนะครับพี่น้องเด้อครับ เฮาสิพาพี่น้องไปหาหมากคูนมาขายครับผม เพื่อเพิ่มรายได้นะครับผม เอ้า พี่น้องครับผม ไว้ส่ำนี้ครับผม พ้อกันในคลิปหน้าครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ